สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคุยเล่นสำหรับคุยเล่นในวันนี้ เรายังคงอยู่กับ Garo Character Profile ซึ่งในวันนี้เราจะมาเล่าถึงประเด็น JINGA จอมมารที่เรียกว่าแทบจะเก่งที่สุดในโลกมาไค สำหรับ JINGA นำแสดงโดยมาซาฮิโร่ อิโนอุเอะ JINGA คืออัศวินมาไคผู้ตกต่ำที่โด่งดังไปทั่วในนามเขี้ยวเทพ คามิโนะคิบะ จนกระทั่งเขากลายเป็นฮอร์เรอร์ก่อนเหตุการณ์ในโกลสตอม ตัว JINGA จะแตกต่างจากฮอร์เรอร์ตัวอื่นๆ JINGA เป็นฮอร์เรอร์กินฮอร์เรอร์พวกเดียวกันเอง เขาใช้เกราะอสูรที่ทำให้เขาสามารถต่อสู้กับอัศวินมาไคที่แข็งแกร่งที่สุดได้ เขาพ่ายแพ้ให้กับกาโร่ แต่ได้รับการชุบชีวิตขึ้นมาใหม่ใน Fang of God และต่อมาได้เกิดใหม่ใน Fang of God JINGA เขาต่อสู้กับเมสซิยาแต่ไม่สำเร็จ และด้วยเหตุบางอย่างทำให้เขากลับมาเกิดใหม่เป็น JINGA มิคาเงะ เขาเป็นตัวร้ายหลักของซีรีส์ Gold Storm Fang of God และ Fang of God JINGA หลังจากที่กาโร่เอาชนะ JINGA ได้ อัศวินชั่วร้ายก็ถูกส่งไปยังแดนมาไคพร้อมกับอามิลี่ อย่างไรก็ตาม เขาได้ฟื้นคืนชีพกลับมายังโลกมนุษย์ เมื่อรินซาหลอกล่อบันบี นักบวชแห่งแดนมาไคผู้สิ้นหวัง ให้ช่วยฟื้นคืนชีพเทนมะยูโด คนรักที่จากไปของเธอ รินซาสลับผมของเทนมะกับผมของ JINGA ระหว่างพิธีฟื้นคืนชีพ แม้จะกลับมาเพียงวันเดียว JINGA ก็กลับมาพร้อมพลังที่ยิ่งใหญ่กว่า และปราบทีมของกาโร่ได้ด้วยตัวคนเดียว รินซาแจ้งแผนการของพวกเขาให้ JINGA ทราบ นั่นคือการสร้างเขี้ยวเทวา หรืออาร์คเพื่อให้ได้พลังอำนาจสูงสุด และแต่งตั้ง JINGA เป็นราชาองค์ใหม่ แม้จะรู้ว่าเป็นอุบายเพื่อใช้เขาในการนำเมสซิยากลับมา JINGA ก็ยอมรับและสร้างอาร์คขึ้นมา เพียงเพื่อโอกาสที่จะได้เผชิญหน้ากับกาโร่อีกครั้ง ในที่สุด JINGA ก็พ่ายแพ้ให้กับกาโร่อีกครั้ง และถูกผนึกกลับไปยังแดนมาไค อย่างไรก็ตาม ทันทีที่ JINGA กลับมา เขาก็ท้าทายเมสซิยาและพ่ายแพ้ไป แม้ว่าเขาจะรอดชีวิตจากการต่อสู้ แต่ JINGA ก็เร่ร่อนไปทั่วดินแดนมาไคอยู่ช่วงหนึ่ง และด้วยเหตุผลบางอย่าง เขาก็ฟื้นคืนชีพกลับมาสู่โลกมนุษย์ ในฐานะ JINGA มิคาเงะ ในฐานะ JINGA มิคาเงะ JINGA ได้กลายเป็นโรเซ่ อัศวินเงาผู้ส่องสว่าง ตัวตนชั่วร้ายในอดีตของเขาจะสงบนิ่งอยู่ชั่วระยะหนึ่ง แต่หลังจากที่ JINGA ถูกสัตว์ร้ายกัด ตัวตนมืดในอดีตของเขาก็ตื่นขึ้นมา ตอนนี้ตัวตนเก่าและตัวตนใหม่กำลังต่อสู้กันแย่งชิงอำนาจเหนือร่างกายและอนาคตของพวกเขา โดยในที่สุด JINGA ในอดีตก็เป็นฝ่ายชนะ ประวัติศาสตร์ ต้นกำเนิด JINGA เคยเป็นอัศวินมาไคผู้ยิ่งใหญ่ที่ได้รับฉายาว่าเขี้ยวเทพมา และคอยปกป้องมนุษยชาติ เขาและครอบครัว พร้อมกับภรรยา อามิลี่ และลูกชาย ยูโตะ เดินทางไปทั่วพื้นที่ห่างไกลของญี่ปุ่น เพื่อปฏิบัติหน้าที่ในฐานะอัศวินมาไค เกือบ สิบ ปี ก่อนเหตุการณ์ในโกลสตอม JINGA และอามิลี่เคยเป็นคู่สามีภรรยาที่มีความสุข เลี้ยงดูยูโตะลูกชายสุดที่รักของพวกเขา ขณะเดินทางไปทั่วชนบทเพื่อปราบฮอร์เรอร์ เนื่องจากไม่มีเขตอำนาจปกครอง ครอบครัวจึงเดินทางไปยังพื้นที่ที่มีประชากรน้อยในญี่ปุ่น และปกป้องชาวบ้านจากฮอร์เรอร์และพลังมืดอื่นๆ JINGA เป็นพ่อที่ภาคภูมิใจและรักลูกมาก เขาฝึกฝนยูโตะอย่างลับๆ เพื่อให้เป็นผู้สืบทอดตำแหน่งของเขา แต่โชคร้ายก็เกิดขึ้น ในวันที่ครอบครัวไปถึงหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ที่กำลังวางแผนจะบูชายัญเด็ก เพื่อขับไล่ฮอร์เรอร์ไรสั้น ซึ่งชาวบ้านเชื่อว่า ปีศาจจะปล่อยพวกเขาหากพวกเขาถวายเครื่องบูชา JINGA ตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น จึงให้คำมั่นใจกับพวกชาวบ้านว่า เขาและเอมิลี่จะปราบปีศาจนั้นเอง และทิ้งยูโตะไว้ หลังจากการต่อสู้ที่ยากลำบาก JINGA และเอมิลี่กลับมาอย่างมีชัยชนะในวันรุ่งขึ้น แต่กลับพบว่าชาวบ้านได้ใช้ยูโตะเป็นเครื่องบูชาไปแล้ว ชาวบ้านไม่เชื่อคำสัญญาของ JINGA และสังเวยยูโตะเพื่อเอาชีวิตรอด ด้วยความเศร้าโศกและโกรธแค้นที่ลูกชายของตน ตายด้วยน้ำมือของกลุ่มคนเห็นแก่ตัวและขี้ขลาดเช่นนั้น JINGA จึงสังหารพวกเขาทั้งหมดด้วยความบ้าคลั่งกระหายร้าย โดยมีอามิลี่ช่วยด้วย แม้ว่า JINGA และเอมิลี่จะรู้ว่าการกระทำของพวกเขาไม่ถูกต้อง แต่พวกเขาก็ถูกความโกรธและความเจ็บปวดครอบงำ จนไม่สามารถหยุดยั้งการสังหารหมู่ได้ และยังคงโจมตีหมู่บ้านใกล้เคียงอื่นๆ รวมถึงพ่อแม่ของเก่าและฮารุนะน้องสาวของเขาด้วย โมยูรุ นักบวชมาไคจากหมู่บ้านโฮมุระ เห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและเข้าแทรกแซง โมยูรุช่วยให้พี่น้องทั้งสองหนีได้ ขณะที่เขาพยายามหยุดยั้งทั้งคู่ด้วยคาถาทำลายตัวเอง แม้ว่าพวก JINGA จะคาดหวังว่าการเสียสละของโมยูรุจะช่วยปลดปล่อยพวกเขาจากความทุกข์ทรมานในโลกมนุษย์ได้ แต่ทั้ง JINGA และเอมิลี่ก็รอดชีวิตมาได้ ในคืนถัดมา หลังจากเดินเตร่ตระไปไร้จุดหมายในป่า JINGA และเอมิลี่ผู้สิ้นหวัง ก็ได้พบกับวงหลุมศพโบราณที่กลายเป็นประตูหยิน ในชั่วพริบตา ด้วยผลจากการกระทำและความมืดมนของพวกเขาเอง JINGA และภรรยาของเขาจึงกลายเป็นที่สิงสถิตของเหล่าปีศาจที่ปรากฏตัวออกมาอย่างง่ายดาย เมื่อเกิดใหม่เป็นปีศาจทั้งคู่ก็หายตัวไปหลายปี และเพิ่งปรากฏตัวขึ้นมาไม่นานนี้
Gold Storm การล่าของราดัน ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา JINGA และอามิลี่ได้สร้างชื่อเสียงให้กับตนเองในโลกมาไค พวกเขาตามหาเหล่าฮอร์เรอร์ที่แข็งแกร่งที่สุด และร่วมมือกับพวกมัน โดยมีเป้าหมายร่วมกันคือการฟื้นคืนชีพราดัน เพื่อแลกกับตำแหน่งอำนาจเมื่อมันฟื้นคืนชีพ ในระหว่างนั้นทั้งคู่ได้สร้างสถานที่ลับหลายแห่งที่พวกเขาสามารถนำฮอร์เรอร์ออกมาพร้อมเหยื่อ เพื่อข้ามไปยังโลกมนุษย์ได้อย่างเงียบๆ ฮอร์เรอร์ที่แข็งแกร่งที่สุดจะรับใช้ทั้งคู่ ในขณะที่ฮอร์เรอร์ที่อ่อนแอที่สุด และหรือผู้ที่ล้มเหลวจะถูกกิน ในที่สุดทั้งคู่ก็ได้รับความสนใจจากกาโร หลังจากที่ดาบโฮเคนถูกปลดปล่อยออกมา การตามหาดาบโฮเคน JINGA และอามิลี่ตามหาพลังของราดันมานานแล้ว แต่ไม่รู้ที่ตั้งที่แน่ชัด เพราะมันถูกผนึกไว้ในถ้ำเมื่อนานมาแล้ว โดยความบังเอิญ พลเรือนคนหนึ่งขับรถชนเข้าไปในถ้ำที่ถูกผนึกไว้โดยไม่ตั้งใจ ขณะขับรถผ่านป่า ผีเสื้อลาดตระเวนตัวหนึ่งของอามิลี่พบที่ตั้งที่เปิดเผย และเข้าไปสำรวจถ้ำ เพื่อปลดปล่อยราดัน พวกเขาต้องปลดผนึกดาบโฮเคนก่อน ซึ่งเป็นดาบเวทมนต์ทรงพลังที่ผนึกราดันไว้ตลอดเวลา มีเพียงนักบวชมาไคบางคนเท่านั้นที่รู้วิธีปลดผนึก แต่ไม่มีใครยอมช่วยเหลือเป้าหมายที่บิดเบี้ยวของคู่รักแห่งความมืด พวกเขาจึงตัดสินใจที่จะบังคับให้คนใดคนหนึ่งทำตามคำสั่งของพวกเขา นักบวชถูกข่มขู่ให้ช่วย JINGA ปลดปล่อยราดันเพื่อแลกกับการได้ลูกสาวที่ถูกจับตัวคืนมา หลังจากดาบโฮเคนถูกปลดผนึก มันก็แยกออกและแปลงร่างเป็นมีดสั้นสองเล่ม เล่มหนึ่งเป็นแสง อีกเล่มเป็นความมืด มีดสั้นทั้งสองเล่มกำลังจะบินออกไป แต่ JINGA สามารถคว้ามีดสั้นแห่งแสงมาได้ แต่ทำมีดสั้นแห่งความมืดหายไป ขณะที่มันบินไปยังที่อยู่ของริวกะโดไก นักบวชเรียกร้องลูกสาวคืน แต่สิ่งที่เหลืออยู่ของเธอกลับมีเพียงกระดูกชิ้นเดียว คู่สามีภรรยาสั่งฆ่าลูกสาวของนักบวช และช่วยให้นักบวชไปอยู่กับลูกสาวในภพหลังความตาย เมื่อดาบโฮเคนถูกปลดผนึก ราดันจึงถูกปลดปล่อยออกมา และอยู่ในมือของคู่สามีภรรยาแห่งความมืด การนับถอยหลังสำหรับการฟื้นคืนชีพของราดันจึงเริ่มต้นขึ้น การตามหาดาบดำ มีดสั้นทั้งสองเล่มเป็นสิ่งที่ JINGA และเอมิลี่กังวล เพราะมันสามารถนำมาประกอบใหม่เป็นดาบโฮเคนและผนึกราดันได้ เพื่อป้องกันไม่ให้บุคคลอื่นมาทำลายแผนการ พวกเขาจึงต้องการเก็บมีดสั้นทั้งสองเล่มไว้ในครอบครองเพื่อความปลอดภัย JINGA และเอมิลี่จึงขอความช่วยเหลือจากฮอร์เรอร์เพื่อช่วยพวกเขานำมีดสั้นสีดำกลับคืนมา ซึ่งไปตกอยู่บนหลังคาของศูนย์การค้า แต่เรื่องราวกลับซับซ้อนขึ้น เพราะไปดึงดูดความสนใจของอัศวินทองคำกาโร และริวกะเอาชนะฮอร์เรอร์และนำมีดสั้นอีกครึ่งหนึ่งกลับคืนมาได้ อย่างไรก็ตาม JINGA ไม่กังวล เพราะเขามีอีกครึ่งหนึ่งแล้ว ตราบใดที่พวกเขายังไม่ได้กลับมารวมกัน ดาบโฮเคนก็จะไม่เป็นภัยคุกคามต่อการกลับมาของราดัน แต่ที่ทุกฝ่ายไม่รู้คือ เกาส์ก็มีส่วนร่วมในเรื่องนี้อย่างลับๆ และคอยติดตามความเคลื่อนไหวต่างๆ จนถึงเวลาลงมือ กองทัพสยองขวัญและดาบโฮเคนหายสาบสูญ แม้ก่อนการปลดผนึกของราดัน คู่รักคู่นี้ก็แอบปล่อยฮอร์เรอร์ออกมาอย่างเงียบๆ JINGA และอามิลี่มีพลังในการเรียกฮอร์เรอร์ผ่านประตูหยิน และด้วยความช่วยเหลือของอามิลี่ JINGA จึงสามารถสร้างกองทัพฮอร์เรอร์แห่งความมืดได้ อามิลี่ใช้ความรู้ด้านนักบวชของเธอในการกระตุ้นพื้นที่ควบคุม ให้เกิดประตูหยินมากมาย ซึ่งจะทำให้ฮอร์เรอร์ข้ามมาจากแดนมาไคและหาเหยื่อมาสิงสู่ได้ เธอสร้างประตูหยินจากวัตถุที่ไม่มีชีวิต และวางไว้ทั่วเมืองแบบสุ่มในลักษณะพัสดุตกโดยบังเอิญ เมื่อผู้คนที่อยากรู้อยากเห็นพบเข้า พวกเขาก็จะกลายเป็นเหยื่อผู้เคราะห์ร้ายของการถูกฮอร์เรอร์สิงสู่
คู่รักนี้ยังสร้างอาคารที่เต็มไปด้วยประตูหยิน เพื่อกระตุ้นให้ฮอร์เรอร์ข้ามมาสร้างความเสียหายแก่มนุษยชาติ ด้วยการฝึกฝนของเธอ เธอจึงสามารถปกปิดการกระทำของเธอจากนักบวชระดับสูงได้ด้วยเวทมนต์เป็นระยะหนึ่ง แต่เมื่อริวกะและรีอันเริ่มสืบสวนการกระทำของ JINGA แผนการของพวกเขาจึงเริ่มถูกขัดขวาง โดยที่ JINGA ไม่รู้ตัว แผนการของเขายังถูกสังเกตโดยนักบวชหนุ่มผู้ลบเล้นคนหนึ่ง นั่นก็คือเกาต์แห่งโฮมุระ ขณะที่ JINGA มุ่งความสนใจไปที่กาโร เก่าได้ติดตามทั้งสองฝ่ายอย่างใกล้ชิด เพราะเขาเชื่อว่าการเผชิญหน้ากันของพวกเขาจะนำมาซึ่งดาบโฮเคน ในระหว่างที่กาโรและ JINGA ต่อสู้กัน ดาบแห่งแสงและความมืดถูกใช้ และเมื่อคมดาบของทั้งสองปะทะกัน เกาก็ฉวยโอกาสที่ทั้งสองฝ่ายกำลังเสียสมาธิ และแย่งชิงดาบทั้งสองกลับคืนมา เกาได้รับการฝึกฝนมาเป็นพิเศษ เพื่อให้แน่ใจว่าการผนึกราดันนั้นสำเร็จ เขาจึงสร้างดาบโฮเคนขึ้นใหม่ และทำให้ JINGA และริวกะต้องยุติการต่อสู้และจากไป การโจมตีของทีมกาโร JINGA ค้นพบวิธีเร่งการฟื้นคืนชีพของราดาน แต่พันธมิตรของริวกะ หรือริอัน เก่า ฮารุนะ ดี ริงโกะ ไดโกะ และริวเมะ รู้เรื่องนี้และรวมตัวกันเพื่อต่อสู้กับ JINGA ริวกะบุกโจมตีฐานที่มั่นของ JINGA และกำจัดเหล่าฮอร์เรอร์ทั้งหมด เหลือเพียงคู่รักแห่งความมืดที่จะต้องเผชิญหน้ากับพวกมัน JINGA สร้างกับดักมิติเพื่อพยายามฆ่าพวกเขาทั้งหมด แต่ล้มเหลวเมื่อริวเมะปรากฏตัว และปราบสัตว์ร้ายยักษ์เพื่อส่งพวกเขากลับไปยังห้วงสวัสดิ์อวกาศปกติ ขณะที่อยู่ที่นั่น JINGA และอามิลี่ต่อสู้เพื่อถ่วงเวลากลุ่ม เนื่องจากการฟื้นคืนชีพของราดานใกล้เข้ามา ไม่นานนัก ราดานก็แผ่พลังงานมหาศาลออกมา และมันเชื่อมโยงกับ JINGA อย่างใดอย่างหนึ่ง เมื่อราดานเพิ่มพลังขึ้น มันก็ทำให้ JINGA ได้รับพลังมหาศาลเช่นกัน ทำให้ร่างมนุษย์ของเขามีลักษณะคล้ายแวมไพร์มากขึ้น เมื่อเขาจู่ๆก็งอกเขี้ยวออกมา เขาใช้ระเบิดทำลายมุมหนึ่งของอาคารที่พวกเขาอยู่ และจับริอันเป็นตัวประกัน ขณะที่กำลังบินหนีไปพร้อมกับมุมตึก ริอันพยายามต่อต้าน JINGA แต่ JINGA แข็งแกร่งเกินไป และดึงเธอไปด้วยทำให้ความพยายามของเธอไร้ผล ในขณะเดียวกัน ระหว่างที่ JINGA หลบหนี อามิลี่ถูกทิ้งไว้เบื้องหลังเพื่อให้เหล่าฮีโร่ได้รู้เรื่องอดีตที่แท้จริง และความเชื่อมโยงกับเก่า ทั้งนี้ทั้งนั้น อามิลี่ใช้เรื่องนั้นเพียงการเบี่ยงเบนความสนใจ และหลบหนีการจับกุมไป เพื่อกลับมารวมตัวกับ JINGA ในภายหลัง ริวเมะติดตาม JINGA ไป และทั้งสองต่อสู้เพื่อราดาน แต่เมื่ออามิลี่ปรากฏตัวชัยชนะก็ไม่ได้อยู่ในมือ กระแสเปลี่ยนไปเมื่อริวกะปรากฏตัว ริวกะและกลุ่มของเขาค้นพบที่อยู่ของ JINGA ได้สำเร็จ และการต่อสู้ครั้งใหม่ก็เกิดขึ้น อย่างไรก็ตาม อามิลี่ได้ล่อริวกะเข้าไปในกระจกมืดของเธอ ซึ่งความมืดจะทำลายจิตวิญญาณของริวกะ และฆ่าเขาในที่สุด ขณะที่ JINGA ฆ่าเพื่อนที่เหลือของริวกะ แต่สิ่งที่คาดไม่ถึงก็คือ ริวกะได้เรียนรู้ว่ากระจกนั้นใช้เพียงจุดอ่อนและความมืดของคู่ต่อสู้มาต่อต้านพวกเขา เมื่อริวกะเรียนรู้ที่จะยอมรับด้านมืดของตัวเอง เขาก็หลุดพ้นจากความว่างเปล่าของกระจก และกลับไปเผชิญหน้ากับ JINGA อีกครั้ง JINGA ต่อสู้กับริวกะ และประหลาดใจที่ริวกะสามารถใช้พลังแห่งความมืดเป็นอาวุธต่อต้านเขาได้ ริวกะอธิบายว่า ความมืดในหัวใจมนุษย์สามารถส่องสว่างได้ด้วยแสงสว่าง ดังที่เขาได้แสดงให้เห็นแล้วโดยการเข้าใจ และยอมรับความมืดของตัวเองทำให้เขาสามารถใช้มันเสริมพลังให้กับเกราะของเขา เพื่อต่อสู้กับ JINGA ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในร่างเกราะบินสีดำ JINGA ต่อสู้กับกาโร JINGA เชื่อว่าตนเองได้เปรียบ เพราะดาร์กกาโรบินไม่ได้ อย่างไรก็ตาม JINGA ประหลาดใจที่ได้รู้ว่าดาร์กกาโรมีผ้าคลุมที่สามารถเปลี่ยนเป็นปีกคล้ายค้างคาวได้ทำให้เขาสามารถบินได้ น่าเสียดายที่ JINGA พ่ายแพ้ในการต่อสู้ครั้งนี้ และได้รับบาดเจ็บสาหัส อย่างไรก็ตาม สถานการณ์กลับพลิกผัน เมื่อราดานกำลังจะกลับมา แม้จะบาดเจ็บสาหัส JINGA ก็ลุกขึ้น และพยายามที่จะถ่ายทอดวิญญาณแห่งความมืดของเขาไปที่ริวกะ แต่อย่างไรก็ตาม ริอันเข้ามาขัดขวาง และความพยายามของ JINGA ก็ล้มเหลว และเขาเสียชีวิต เอาชนะและครอบครองริอัน แม้ว่าร่างของ JINGA จะไม่มีอยู่แล้ว แต่เขาก็สามารถเข้าสิงร่างของริอันได้สำเร็จ และครอบครองร่างของเธอได้อย่างสมบูรณ์ ริวกะและกลุ่มพยายามหาวิธีขับไล่ JINGA แต่เขากลับครอบครองร่างของริอันได้อย่างสมบูรณ์ และหลบหนีออกจากฐานของริวเมะไปได้ ในขณะที่ท่องเที่ยวในร่างของริอัน JINGA ได้ก่อความหวาดกลัวให้กับวิญญาณของริอัน เพื่อทำให้เธออ่อนแอและไม่สามารถต่อต้านอิทธิพลของเขาได้ อย่างไรก็ตาม ทุกอย่างจะเปลี่ยนไปหลังจากที่ริวกะพบเขา JINGA ครอบครองร่างของริอันไปที่สถานที่ก่อสร้างตึกสูงแห่งหนึ่ง ซึ่งริวกะพบและเผชิญหน้ากับเขาในการต่อสู้ ริวกะไม่ต้องการทำร้ายร่างของริอัน จึงต้องต่อสู้ด้วยความระมัดระวังที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ในขณะที่ JINGA เยาะเย้ยริวกะ ในช่วงเวลานั้นเองที่ริอันเริ่มต่อต้าน JINGA อย่างจริงจัง เพื่อป้องกันไม่ให้ริวกะได้รับบาดเจ็บเพราะเธอ ด้วยพลังที่เพิ่มขึ้นของเขา เขาใช้เวทมนต์เปลี่ยนแปลงของริอันเป็นดาบมาคายสีดำของเขาเพื่อต่อสู้กัน เป็นอัศวิน JINGA ใช้ประโยชน์จากความไม่เต็มใจที่จะทำร้ายริอันของริวกะให้เป็นประโยชน์แก่ตนเอง รวมถึงการเยาะเย้ยเขาทางจิตใจและอารมณ์ แม้ริอันจะต่อต้าน แต่เธอก็สามารถควบคุมตัวเองได้เป็นระยะระยะ นานพอที่จะบอกริวกะว่าให้จัดการเธอให้สิ้นซากซะ ริวกะไม่ยอมแพ้ต่อริอัน
ในระหว่างการต่อสู้ครั้งนี้ JINGA ตัดสินใจบอกริวกะเกี่ยวกับความรักของริอันที่มีต่อเขา เขาบอกริวกะว่าริอันอยากแต่งงานและเริ่มต้นชีวิตใหม่กับเขา ซึ่งเป็นความปรารถนาที่ยากจะทำให้เป็นจริงได้ เนื่องจากหน้าที่ของพวกเขาในฐานะผู้พิทักษ์ ริอันไม่อยากให้ริวกะรู้ความรู้สึกของเธอในลักษณะนี้ แต่ริวกะกลับขอบคุณ JINGA เพราะตอนนี้เขารู้แล้วว่าเธอรู้สึกอย่างไร
ในที่สุด ริอันก็รวบรวมความกล้าที่จะต่อต้าน JINGA และผูกมัดวิญญาณของเขาไว้ เพื่อไม่ให้เขาก่อปัญหาอีก ริวกะฉวยโอกาสที่ริอันต่อต้าน และจัดการทำให้ร่างของริอันหมดสติ และส่งเธอกลับไปยังริวเมะ ที่ฐานที่มั่นของริวเมะเหล่าอัศวินและนักบวชตัดสินใจทำตามแผนขับไล่ JINGA ออกจากร่างของริอัน ในพิธีกรรมทางน้ำพิเศษ พวกเขากำลังจะชำระล้าง JINGA แต่แล้วอามิลี่ก็มาถึง เธอใช้พลังเวทมนต์สร้างฝูงผีเสื้อสีดำเพื่อตามหาสามีของเธอ เมื่อพบ JINGA แล้ว อามิลี่ก็ใช้เวทมนต์เบี่ยงเบนความสนใจของไดโกะ ริวกะ เกา และริวเมะเพียงพอ ที่จะดึง JINGA ออกจากริอันด้วยการจูบ เหล่าฮีโร่คิดว่า JINGA ไม่มีอีกแล้ว เพราะพวกเขาไม่พบร่องรอยของ JINGA ในริอัน แต่ที่น่าประหลาดใจคือ ตอนนี้อามิลี่และ JINGA รวมร่างกันแล้ว JINGA สามารถแบ่งปันร่างกับภรรยาของเขาได้ สามารถแปลงร่างไปมาได้ เขาหัวเราะเยาะและล้อเลียนเหล่าฮีโร่ที่ล้มเหลว ก่อนจะทำร้ายไดโกะอย่างรุนแรงแล้วหนีไป ราดันฟื้นคืนชีพและพ่ายแพ้ครั้งที่สอง ในการเผชิญหน้าครั้งสุดท้าย ทีมกาโรพยายามต่อสู้กับคู่รักแห่งความมืด และพยายามหยุดยั้งราดันไม่ให้ทำงานอย่างเต็มที่ แต่ก็ล้มเหลว JINGA สามารถฟื้นพลังของเขาได้มากพอที่จะสร้างร่างใหม่ให้อามิลี่ และทั้งคู่ก็กลับมาดำเนินแผนของพวกเขาต่อ ราดันเผยตัวตนออกมาในฐานะโกเลมยักษ์คล้ายพ่อมดแห่งความมืด ที่ดูดซับพลังชีวิตทั้งหมด และปลดปล่อยฮอร์เรอร์ออกมาทุกย่างก้าว ทีมรู้ว่าอามิลี่เป็นแหล่งพลังงานของยักษ์ใหญ่ และริอันก็สามารถเอาชนะอามิลี่เพื่อปิดระบบป้อมปราการได้ JINGA ฆ่าภรรยาของตัวเอง แล้วบังคับให้ริอันเป็นแหล่งพลังงานใหม่ของราดัน และเริ่มดูดพลังชีวิตจากพลเมืองของเมืองไลซิตี้ พร้อมกับยิงกระสุนขนาดใหญ่ใส่เมือง โชคดีที่ดีริงโก้ใช้กีตาร์เวทมนต์ทรงพลังที่เชื่อมต่อกับเหมียนตราที่เหลืออยู่ของอาโกะเพื่อป้องกันกระสุนที่เข้ามาทั้งหมด ริอันไม่ยอมเป็นหมากตัวหนึ่งในแผนการทำลายล้างของ JINGA เธอจึงทำลายลูกแก้วที่กักขังเธอไว้ และระเบิดร่างที่ลุกไหม้ของเธอออกไป ด้วยความโกรธแค้นต่อสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้น ริวกะจึงตอบโต้ด้วยเกราะและพลังชีวิตรอบตัวเขา ทันใดนั้น พลังชีวิตที่ราดันดูดซับไป ก็หันมาอยู่ข้างริวกะ และก่อตัวเป็นกาโร่ร่างยักษ์ ริวกะใช้พลังทั้งหมดที่มีเพื่อเอาชนะราดันได้สำเร็จ จากนั้นก็สังหาร JINGA จบสิ้นภยันตรายแห่งความมืดมิด เขี้ยวแห่งพระเจ้า JINGA ฟื้นคืนชีพเนื่องจากฮอร์เรอร์ รินซาได้เปลี่ยนชื่อของอัศวินยูโดผู้ล่วงลับในม้วนคัมภีร์คืนชีพของบันบิเป็นชื่อของตนเอง เมื่อฟื้นคืนชีพแล้ว JINGA ก็สูญเสียความทรงจำและได้ความทรงจำกลับมาอีกครั้ง ระหว่างการปะทะกับริวกะและทีมกาโร จากนั้นรินซาได้มอบหมายให้เขาเป็นแหล่งพลังงานของเขี้ยวเทพ วัตถุโบราณแห่งความมืดของเหล่าฮอร์เรอร์ที่พวกมันต้องการใช้นำพวกเขาไปยังดวงจันทร์ เพื่อที่พวกมันจะได้ดูดพลังจากมันมาใช้เอง ถึงแม้ว่าเหล่าอัศวินมาไคจะพยายามอย่างเต็มที่ JINGA จะสามารถเปิดใช้งานและปล่อยเขี้ยวเทพออกไปในอวกาศได้ทำให้เหล่าฮีโร่ต้องแอบซ่อนตัวอยู่ภายใน JINGA รู้เรื่องของพวกเขา และใช้ระบบป้องกันเวลาของวัตถุโบราณ เพื่อแยกริวกะออกจากเพื่อนๆของเขา ในที่สุด JINGA ก็เปิดเผยว่า เขาไม่สนใจพวกฮอร์เรอร์หรือแผนการไปดวงจันทร์ของพวกมันเลย เขาแค่ต้องการใช้เวลาหนึ่งวันของเขาต่อสู้กับริวกะอีกครั้ง หลังจากที่ JINGA และริวกะต่อสู้กันไปสักพัก รินซาก็เปิดเผยว่าตัวเองรอดชีวิตจากการต่อสู้กับทีมกาโร และพยายามฆ่าเหล่านักดวล เพื่อที่แผนที่แท้จริงของเธอในการชุบชีวิตเมสเซย่าจะได้ดำเนินการต่อไปโดยไม่ถูกขัดขวาง อย่างไรก็ตาม JINGA ไม่เพียงแต่เปิดเผยว่าเขารู้แผนการที่แท้จริงของเธอมาก่อน แต่เขายังยั้งมือด้วย หลังจากสังหารรินซาได้อย่างง่ายดาย เขาก็ท้าทายริวกะอีกครั้ง แม้ว่าอัศวินจะเยาะเย้ยความมุ่งมั่นของริวกะ แต่เขาก็ไม่ยอมแพ้ และสามารถโจมตีฮอร์เรอร์ได้อย่างรุนแรง ส่งผลให้เขี้ยวแห่งพระเจ้าล้มเหลว และทำลายตัวเองในที่สุด วิญญาณของ JINGA กลับคืนสู่แดนมาไค ที่เขาได้กลับมาพบกับภรรยาของเขาอีกครั้งในจอ ทั้งคู่ได้เห็นภาพอันน่ากลัวที่สุดของเมสไซยาเมื่อแปลงร่างเป็นปีศาจ ภาพยนตร์จบลงด้วยการที่ JINGA ท้าทายเมสไซยาโดยตรง ซึ่งผลลัพธ์นั้นยังไม่ทราบแน่ชัด
ความสามารถ การฝึกฝนอัศวินมาไค JINGA เป็นอัศวินมาไคที่ได้รับการฝึกฝนมาเป็นอย่างดี เขาเชี่ยวชาญศิลปะการต่อสู้ และมีประสาทสัมผัสที่เฉียบคม ทำให้เขาสามารถตรวจจับสิ่งต่างๆ ที่เหนือกว่าความสามารถของมนุษย์ทั่วไปได้ หลังจากที่เขากลายร่างเป็นฮอร์เรอร์ ความสามารถในการต่อสู้ของเขาก็เพิ่มขึ้นอย่างมาก แม้ว่าเขาจะไม่สามารถกลับมาเป็นอัศวินสวมเกราะได้อีก แต่เพื่อเป็นการชดเชย เขาได้รับความสามารถในการแปลงร่างเป็นฮอร์เรอร์ที่มีเขา สวมเกราะสีดำทรงพลัง และสามารถบินได้ นอกจากนี้ด้วยพลังของกระจกมืดที่อามิลี่ครอบครอง เขาสามารถเพิ่มพลังและความสามารถที่เหลือเชื่อของเขาให้ดียิ่งขึ้นไปอีก จนสามารถทัดเทียมกับอัศวินทองคำกาโรได้ ร่างมนุษย์ที่เสริมพลังด้วยฮอร์เรอร์ได้เพิ่มความสามารถของเขาอย่างมาก ทั้งความแข็งแกร่งและความอดทน รวมถึงความสามารถในการรักษาตัวเอง ต้านทานการระเบิดที่รุนแรง เดินหรือทำลายสิ่งกีดขวางบางอย่าง และเรียกฮอร์เรอร์ตัวอื่นๆได้ตามต้องการ ด้วยเกราะสัตว์อสูรของเขา เขาสามารถทัดเทียมกับความสามารถในการต่อสู้ของอัศวินมาไคและเกราะใด ๆ ได้ ความสามารถในการต่อสู้ของเขาจะเพิ่มขึ้นอีก หลังจากกลืนกินฮอร์เรอร์ตัวอื่นๆ ทำให้เขามีพลังเพิ่มขึ้น ไม่ว่าจะอยู่ในร่างมนุษย์ หรือร่างปีศาจหุ้มเกราะ JINGA ก็เป็นคู่ต่อสู้ที่น่าเกรงขาม ดังที่เห็นได้จากการที่เขาสามารถต่อต้านกาโร และกิก้า รวมถึงนักบวชอีก สาม คนได้
ในฐานะฮอร์เรอร์ จิงกะสามารถบินได้ ในร่างมนุษย์ เขาสามารถสร้างปีกปีศาจเพื่อบินได้ ในร่างสัตว์อสูร ปีกของเขาจะปรากฏขึ้นก็ต่อเมื่อเขาต้องการความเร็ว และความคล่องตัวที่มากขึ้นเท่านั้น การเข้าสิง จิงกะมีความสามารถในการเข้าสิงร่างของผู้อื่นได้หากเขาต้องการ ดังที่เห็นได้จากการที่เขาเข้าสิงร่างของทั้งริอัน และจิงกะมิคาเงะ ในกรณีของจิงกะมิคาเงะ พลังของเขาจะแสดงออกมาอย่างเต็มที่ก็ต่อเมื่อมีปัจจัยภายนอก เช่น การกัดของฮอร์เรอร์ และเวทมนต์ของอามิลี่เข้ามาแทรกแซง อุปกรณ์ ดาบมาไคเปิดเปื้อน ครั้งหนึ่งเคยเป็นดาบแห่งแสงที่มอบเกราะมาไคให้จิงกะ แต่หลังจากที่เขากลายร่างเป็นฮอร์เรอร์ ดาบเล่มนี้กลับเปรอะเปื้อนด้วยสิ่งสกปรกทำให้ไม่สามารถเรียกเกราะเดิมออกมาได้อีกต่อไป อย่างไรก็ตาม เขาได้แก้ไขปัญหานี้ด้วยเกราะอสูรอันทรงพลัง ที่ได้มาจากการดัดแปลงร่างฮอร์เรอร์อย่างมาก โดยเกราะนี้เชื่อมต่อกับกระจกมืดของอามิลี่ ซึ่งเป็นแหล่งพลังอำนาจของมัน ดาบจะเปลี่ยนรูปร่างเป็นอสูรเมื่อใดก็ตามที่เขาเปิดใช้งานเกราะอสูร เกราะอสูร ชุดเกราะมาไคเวอร์ชันฮอร์เรอร์ หลังจากที่จิงกะแปลงร่างเป็นฮอร์เรอร์ที่ทรงพลัง เขาไม่สามารถเรียกชุดเกราะมาไคออกมาได้อีกต่อไป แต่ยังคงรักษาทักษะในฐานะอัศวินมาไคไว้ได้ เพื่อชดเชยข้อเสียนี้ เขาจึงปรับเปลี่ยนร่างฮอร์เรอร์ของเขาอย่างมาก ผ่านการดัดแปลงและเสริมพลังร่างกายด้วยเวทมนต์ทำให้มันมีโครงกระดูกภายนอกที่แข็งแกร่ง ซึ่งคล้ายกับชุดเกราะมาไคอย่างมาก พร้อมหมวกและเขาสีแดงคล้ายหมาป่า การดัดแปลงและเสริมพลังที่ทำโดยความช่วยเหลือของอามิลี่ สามารถเสริมพลังให้กับร่างเกราะของเขาได้ เขาสามารถเปิดประตูมิติที่ควบคุมเวลาและอวกาศได้ ทำให้เขากระโดดผ่านได้อย่างทันที สิ่งนี้ช่วยให้เขาเข้าประชิดตัว และโจมตีคู่ต่อสู้จากหลายมุมได้อย่างรวดเร็ว และหายตัวไปอย่างรวดเร็วก่อนที่อีกฝ่ายจะตอบโต้ได้ เขายังสามารถงอกปีกเพื่อใช้ในการต่อสู้ระยะประชิดในร่างเกราะได้อีกด้วย ถึงแม้ว่าชุดเกราะอสูรของจิงกะ จะเป็นร่างฮอร์เรอร์ที่ถูกดัดแปลงของจิงกะ ไม่ใช่เกราะภายนอกที่ถอดได้เหมือนชุดเกราะอสูรของโคดามะ แต่เนื่องจากลักษณะการสร้างของมัน หากจิงกะอ่อนแอลงอย่างรุนแรง เขาจะคืนสู่ร่างมนุษย์ทันที ต่อมาได้มีการเปิดเผยว่าชุดเกราะอสูรนี้คือชุดเกราะที่มาแทนที่ชุดเกราะโรเซ่